จากคดีฆาตกรรมยกครัว เมื่อสามปีก่อน ก็ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นบ้านร้างที่เฮี้ยนที่สุดในละแวกนี้
นี่เหรอเมกันบอยที่เล่าว่าจะมาอยู่ด้วย
นี่กวินลูกของพี่สาวน้าเอง แล้วส่วนนี่พี่ปลื้มพี่ที่น้าจ้างเขามาช่วยทำงานบ้านเรายังไงล่ะ
สวัสดีครับทุกคน กวินมีอะไรจะให้ทุกคนดูด้วยแหละ คนสวนหล่อบอกต่อด้วย
จะไปไหนอ่ะให้คนสวนหล่อๆคนนี้ไปส่งปะ
พอเลยถ้านายไม่กินอ่ะเราจะกลับแล้วนะ
แล้วมีแฟนยังอ่ะ วันนี้เบียดหน่อยนะคะน้องบุ๋มบิ๋ม
วันนี้พี่ปลื้มพาแฟนมาด้วยเหรอคะ
เฮ้ยไม่ใช่แฟนที่ไหนกันเรา เราเคยอ่านเจอความเชื่อหนึ่งวิธีที่จะทำให้ผีกลัวเราเนี่ย ต้องแก้ผ้า
ทำไมยูชอบเรื่องผีขนาดนั้นน่ะไอเห็นยูทำทุกวิธีเลยที่จะได้เห็นผี
นี่กวินรู้เรื่องพวกเราหมดแล้วเหรอ
งั้นก็แสดงว่าผมก็เจอผีมาตั้งนานแล้วดิ
ตอนที่เราตายมีเจ้าหน้าที่บอกเราว่าตรงนั้นมีศาลใหญ่อยู่น้าคิดว่าศาลคงบันดาลให้คำอธิษฐานของน้าเป็นจริง
แสดงเลขแต้มบุญครับจำไว้นะไม่ว่าพวกคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่มันเกี่ยวข้องกับแต้มบุญทั้งสิ้น
ขอโทษนะคะ จะเข้าไปข้างในโรงเรียนนะคะ
พันหนึ่ง
แค่ต้องการให้เขาเห็นน่ะต้องเสียมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก จากนี้ไปเนี่ยเราก็จะใช้เวลาที่เหลือเนี่ยให้เต็มที่ ยิ่งไม่รู้ว่าเราจะหายไปกันวันไหนด้วย ยิ่งต้องเอาให้คุ้ม
คิดว่าไม่รู้เหรอ ว่าการอยากเจอคนที่ตายไปแล้วอ่ะมันทรมานแค่ไหนอ่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้กูจะขอให้เราไม่ต้องรู้จักกันเลย
ดังคำถามที่รอใครสักคนเป็นคำตอบ ยังเฝ้าตามหากันเพื่อหวังจะพบเธอ ภายใต้ความเหงา ของหัว
ไอจะคิดซะว่าที่ยูทำแบบนี้
แค่ได้พบ
เพราะว่ายูกำลังเสียใจ
นั้นแม้อยากเย็นแค่ไหน
บอกกูมา บอกกูมาดิว่า
ต่อให้ทางที่เหลือจะแสนไกล เท่าไรก็ ยอม